อ่านะครับไฮโซ Happening ในช่วงนี้นะครับอย่างที่เมื่อกี้เนี่ยพี่หญิงได้บอกไปนะครับว่าจะมาดูการแข่งขันฟอร์มูล่าวันครับแบบไฮโซครับ
ค่ะ นั่นก็คือ
ก็ นี่เลยครับผมเป็นการจับมือกันครับของ Hugo Boss นะครับแล้วก็ Mercedes-Benz ครับจะไฮโซขนาดไหนติดตามกันเลยดีกว่าครับ
นี่ สวัสดีค่ะ พบกับแพรในช่วง High So Happenings นะคะ และในช่วงนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrities ทั้งในและต่างประเทศกันค่ะ มากันที่หนุ่มคนนี้นะคะ คุณแบงค์จรัสพงษ์ล่ำซำนั่นเองทายาทล็อกสเล่นะคะ ล่าสุดก็จะมาพูดคุยกับการเปิดประเทศหรือเปิดธุรกิจของเขาใน AEC ค่ะ เป็นหนุ่มหล่อทายาทธุรกิจยักษ์ใหญ่ของไทยอย่างบริษัทล็อกสเล่แบงค์จรัสพลล่ำซำทายาทคนเล็กของธงชัยล่ำซำเรียนจบทางด้านนิเทศศาสตร์เอกโฆษณาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เข้ามาช่วยกิจการล็อกสเล่และดูแลด้านการตลาดธุรกิจอาหาร เช่นร้านอาหารญี่ปุ่น นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวที่ทำร่วมกับเพื่อนๆ เช่น แมกกาซีนท่องเที่ยวอักษรเบล ร้านเฟอร์นิเจอร์และในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะ ก็จะเข้าสู่ AEC เจ้าตัวกำลังเตรียมความพร้อมกับการเปิดประเทศค่ะ
ล็อกเล่ใช่ไหมฮะเราก็ไปเปิดออฟฟิศนะครับในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามนะครับพม่านะครับเอ่อในประเทศลาวอย่างเงี้ยเราก็ไปตั้งออฟฟิศนะครับเราเราก็อาจจะบอกว่าเราไปตั้งนานแล้วนะครับไปเป็นเจ้าแรกๆอย่างเงี้ยเพื่อเตรียมตัวครับเพราะว่าการเตรียมตัวนี้ถ้าเราเตรียมตัวมาพร้อมแล้วครับพอเมื่อเวลามาถึงจริงอ่ะเราจะได้ไม่ต้องแบบเอ่อเรียกว่าอะไรครับปรับตัวอะไรมากมายเท่าไหร่คือถามว่าระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมก็ระมัดระวังนะฮะแบบคิดให้ไกลขึ้นนะครับเราแล้วเราก็ต้องเตรียมทางเลือกเผื่อมากขึ้น สมมุติแบบธุรกิจไปได้ดีเราทำยังไงต่อ ธุรกิจไปได้ไม่ดีเราเราก็ต้องมีแผนสำรองรับรับมือเอาไว้อย่างเงี้ยครับเราอย่าไปกลัวนะครับในการเริ่มต้นธุรกิจนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่มีใครหรอกครับที่จะแบบโอเคสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างนะครับแล้วแล้วมันก็ไม่มีใครเส้นเช่นกันนะครับที่แบบจะล้มเหลวไปทุกเรื่องนะครับคนคนที่เก่งคนที่ประสบความสำเร็จมันแปลในความหมายของผมนะผมหมายความว่าคนที่สามารถรับมือกับปัญหาได้ดี
ค่ะ ก็นั่นก็คือทายาทธุรกิจล็อกสเล่นะคะ